โอ้ย สิแม่นมันยากเนาะพี่ชายเนาะ ไทเฮานี่ มันต้องรับผิดชอบต่อสังคมนี่ แม้ขนาดสองคนเฮานี่ มาหากันก็ยังต้องได้มาตรวจ มันบ่ธรรมดาเด้
ไปไสมาไสมันกะแหย่ เข้าวัดเข้าวากะแหย่
สิไปไสกะยาก ประชุมกะยาก ย้อนแต่แหย่นี่ดังข่อยจนเวิกเบิดแล้วนี่ ข่อยจนเป็นจมูกบานแล้ว
เอ้า ได้ไง
เออ <laughs> ขีดเดียว ชัดเจน ข่อยรอด เอ้ย ถอดแมสได้
ขีดเดียวก็รอดติ
เออ
เออ
นี่ เจ้าเห็นอยู่บ่นี่ มันรู้จักต้องดูแลสุขภาพ พี่ชาย นี่ น้ำใสระแดงทริปเปิลดีพรีเมียมกล่องสีเขียว
อู้
กาแฟบีสตรอง มีฮอตวีวันเฮิร์บ ของบำรุงผู้ชาย
คือมาหลายแต่เขาแจกฟรีติ
บ่เลว ข่อยก็สั่งนำเพิ่นแล้วเนาะ นำบุญมาพันดวงดิ 0856471234 เขาส่งฮอดบ้าน
บ่
เออ
โอ้ ดีแท้ว่ะ
ดูแลสุขภาพเนาะ
เออ
ของเจ้าเด้
ขีดเดียวรอด
เออ รอดนั่นแหล้ว
โอ้ย พวกเด็กน้อยเอ้ย
เนี่ย ขีดเดียวนี่
5 ขีด
ว้าย 5 ขีด
เออ
บ้าติ เขามีแต่ขีดเดียวกับ 2 ขีด เจ้าสิมาสิฮอด 5 ขีด
ขีดแรกค่างวดรถ
เว้ย
ขีดสองค่างวดบ้าน
อุ้ย
ขีดสาม ธ.ก.ส.
ว้าย
ขีดสี่กองทุนหมู่บ้าน
ว้าย ห้าเด้
ฌาปนกิจขยะ
ว้าย โอ้ย
ครบ
ฌาปนกิจขยะก็ขึ้นบ่เดี๋ยวนี้
เออ
ขีดห้าอันบ่
ขึ้นครบ
โอ้ย
รอด
5 ขีดกับขีดหนึ่งนี่นะ โอ้ย เขามีแต่ขีดหนึ่ง 2 ขีด
ครบไป
เออ รอด
มันมาจากประเทศไหนวะ
โอ้ย เงินหลาย เขามีแต่ขีดเดียวกับ 2 ขีด